สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินให้นะคะ ซึ่งการอัปเดตการถอนเงินในวันนี้ก็คือแอปนี้ แอปที่มีชื่อว่า Color Lab เมื่อวานนี้ในคลิปอถอนเงินอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดเก้า บาท ตอนนี้ข่าวที่ค่ะ มียอดเงินเข้าแล้ว ซึ่งยอดเงินที่เข้าเป็นยอดเงินที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในแอป True Money Wallet ก่อนนะคะ ว่ามันมียอดเข้าอย่างที่บอกจริงไหม True Money Wallet สามสิบสามบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์รายการก็อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่อันนี้ค่ะ Player Max เป็นอีกแอปหนึ่งที่ได้เงินจริงได้เงินง่ายได้เงินฟรีด้วย อันเนี้ยได้จริงเนี่ยนะคะ ยอดเงินตามนี้ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ ส่วนหน้าตาของ Color Lab จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของ Color Lab การเล่นเกมของ Color Lab ไม่ยากก็แค่แยกสี แยกสีแล้วก็ดูวิดีโอแค่นั้นเอง ส่วนเมนูอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจประจำวันหรือการแนะนำเพื่อนนี่ ถ้าเราแนะนำเพื่อนได้หรือทำภารกิจประจำวันได้ เราก็จะสามารถรับเหรียญตามนี้ นี่ตามนี้อ่ะลองเล่นดูนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนไม่มีอะไรเยอะก็มาอัปเดตการถอนเงินสั้นๆให้ว่าแอปนี้เขายังจ่ายดีอยู่ ยังจ่ายปกติอยู่ ใครยังไม่มีสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ